เจ้าข้ามาถึงแล้วกับสู่กรุงศรีอยุธยา
กรุงโรม
เอาละ
ตีไหนตี นี่ ตรวจ ticket เหรอ เข้ามาโคลอสเซียมเนี่ย ตรวจพาสปอร์ตด้วยนะคะ เมื่อกี้คือเข้าไม่ได้นะไม่ถึงเวลาก็ยืนตากฝนไปประมาณแบบ 20 นาทีอะแล้วพอถึงเวลาเข้าทำไมรู้ปะ
ฝนจะตกอือหือ
เอาจริงปะไปฟังเขาพูดกันเลยนะ จะได้มีความรู้เพิ่มขึ้น
ใช่
เข้ามาแล้วก็เปียกเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนแล้ว
อุ้ยนี่คือแบบโคลอสเซียมของจริงเหรอ
ใช่ลบดิ
ที่ไทยทำหนังเรื่องจัมเปอร์นะคะ มันมีชั้นใต้ดินด้วย
เอาไว้ขังพวกสัตว์สำหรับการต่อสู้รบกับมนุษย์เข้ามาถึงแล้วเจนนี่ดูก่อนดูก่อน
<gasps> ว้าว เรามาถึงแล้ว
เป็นไงสวยไหม
<laughs> สวยก็ได้ สวยก็ได้ นะ
สวยดี
โอเค มันก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่เราต้องมาอยู่แล้วอะจริงไหมล่ะ
แต่รู้ว่าคนที่เขาลงไปไงอ่ะ
มันจะมีตั๋วที่ให้ลงใต้ดินด้วย แต่เราไม่ได้จองมา
อ๋อแล้วซื้อตั๋วมาแค่นี้เหรอ
ใช่
เพิ่งรู้นี่เหรอ
มันต้อง มีทางเดินไปอีกไงเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปอีก ไป
งั้นเดี๋ยวเดินไปเข้าไปดูกัน
ไปเข้าไปดูอุ้ย
เราไปหาแล้วที่จัมเปอร์เขาแอบเข้าประตูเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
แล้วก็หลบอยู่ในนั้นตลอด 24 ชั่วโมงอยู่ทั้งคืนเลยเธออะ
ใช่แล้วแต่ว่าที่นี่ก็มีคน ตายเยอะมากสิเพราะเมื่อก่อนเขาสู้รบกันน่ะ
Gladiator เหรอเฮ้ยหนังล่าสุด Gladiator ก็ถ่ายที่นี่นี่ ยังไม่เคยดูเลย Gladiator อะเดินไปอีก arena นั่นไง ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม
ตอนนี้จะเป็นสนามรบนะครับสนามรบของ เรา ราเดเ
ตรงนี้คือสวยมากอะ โอ้โห Now he think about me ไปไหนเออ
เฮ้ยเธอกับเขามีตู้น้ำด้วยเหรอ
อะไร
มีตู้กดน้ำแต่ไหนก่อนนะ
ใช่ มีมาตั้งแต่สมัยโคลอสเซียมแล้วลูก
ต่อ
ไปไหน
เธอรู้ป่ะ
อยากรู้
นี่ไง ปีเลยปีเลยงง งงทั้งคณะ งง อย่างนี้งงอ่ะดิ
นั่นต้องไปถ่ายตรงนู้นจ้ะ ไปไหม
ไปเดี๋ยวนั่งก่อน
ห้ามนั่ง
นั่งสักประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ได้ เมื่อยวะ
ไม่ป่ะ
เมื่อย ค่ะค่ะ
มาเที่ยวโรมแล้วก็ต้องมาโคลอสเซียม ไม่งั้นก็ถือว่ามาไม่ถึง และที่นี่ก็คือ1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคใหม่ ที่มีมากว่า 2,000 ปีแล้ว ที่นี่มีความสูงเท่ากับตึก 15 ชั้น สำหรับผู้ชมกว่า 50,000 คน ระดับที่นั่งยังสะท้อนชนชั้นในสังคมของโรมันอีกด้วย ประชาชนทั่วไปก็จะถูกจัดให้นั่งชั้นบนสุด ในใต้สนามก็ยังมีห้องขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยห้องขัง มีทางเดิน และระบบลิฟต์ไม้ที่ใช้ยกสัตว์ หรือ gladiator ขึ้นมาสู่สนาม การต่อสู้ของ gladiator เนี่ยเป็นสิ่งที่โด่งดังที่สุด นักรบเหล่านี้บางคนก็เป็นเชลยศึก บางคนก็เป็นทาส พวกเขาเหล่านี้ก็ต้องต่อสู้กันเอง หรือว่าเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าที่ดุร้ายอย่างสิงโต เสือ หรือหมี และความพิเศษของที่นี่ก็คือสนามเนี้ยสามารถปล่อยน้ำเข้ามากักเก็บ
คือ
แล้วก็ถูกดัดแปลงให้เป็นสมรภูมิทางทะเลรบจำลองก็ถูกนำมาต่อสู้กันที่นี่
เล
ถือได้ว่าคนในยุคก่อนนะมีนวัตกรรมที่ล้ำมากๆ ก็ถือว่าเป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่งสำหรับคนสมัยนั้นน่ะเนาะ แต่ว่าก็ดูโหดร้ายไปหน่อย ที่นี่ก็เป็นหลักฐานแสดงความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันอีกด้วยเนาะ
โหดีมาก
อันนี้ได้ซีนเลย
อือหือ เราก็ขอจบคลิปโรมของเราไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้แล้ว
subscribe ให้ช่อง Jenny Around the World ด้วยนะคะ
แดดแรงมาก บ๊ายบาย
แดดมันแรงกลางวันนะแดดมันแรง เอา กลางวันนะแดดมันแรง
อือฮึ
แต่ถ้าน้องอยากจะอ้อนพี่แทนอะ เดี๋ยวมันก็ว่าสีผิวจะแทนอะ แต่พี่อะกังวลว่าหนูอะกลับมารับพี่แทน
อันนี้พี่กังวลใจจริงนะหนู บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Vivevo con la testa nei miei.